กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะลงเป็นสองคลิปติดเนาะเพราะว่าเรากดผิดนะคะ ก็คือวันนี้จะมาดูท่า Free Fire กัน ก็เยอะอยู่นะ มีท่านั่งบัลลังก์ด้วย เนี่ยท่านี้คือชอบมากเลยเนี่ย ได้ยิงไปเชิญมาทุกคน ไป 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 ก็เดี๋ยวจะโทรหาปายนะคะทุกคน ก็โทรหาปายก่อนเนาะแป๊บนึง เขาน่าจะรับนะทุกคน ขอให้เขารับละกัน ช้ามากเลย ไป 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 ไปไม่ได้ยินเหรอ ไปได้ยินไหม ไป โอ้ทำไมไม่ได้ยินล่ะ วางสายเสร็จด้วย ก็วันนี้ก็มาเล่น Free Fire กับเด็กหญิงปายกัน มันช้าว่ะ ไปเปลี่ยนระบบใหม่เนี่ย ร้อน มันช้ามากเลย เดี๋ยวรอเด็กหญิงปายมาก่อน โอเค ก็เดี๋ยวจะเล่นกับเด็กหญิงปายสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวใครแชทมาเนาะ เด้งเป็นเด็กหญิงปายแน่นอน จะเล่นไหมเกมน่ะ เกมเนี่ย เออ เล่น ฮะ โอเค ช้ามากเลย เดี๋ยวเราขอไปเล่นกับเด็กหญิงปายก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกนะ บ๊ายบาย